นี่เราอยู่ที่ บ้านของบ่าวหอมสุริยันนะครับผม ไปดูกันว่า เรามาเดินเล่นแถวนี้บริเวณนี้นะเป็นจุดที่แบบน่าสนใจมากเลยนะ แล้วก็ไปเจอ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะ ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเราไปตามไปดูนะครับผม อ่าฮะพระเอกมิวสิกที่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาว่าไงแมงทับกู
อ่า ไม่ใช่มี ไม่มี ไม่มีแม็ก
เฮ้ยทับกูว่าไง
ครับครู
เออเอา
อ่ะครับผม
ว่าไงวันนี้
ก็วันนี้ก็มาเดินเล่นที่นี่เนาะนะครับ
อืม
ก่อนที่จะออกไปให้กำลังใจไปหน้าศาลกันนะครับเอฟ
อ่า
ซี
นะฮะกำลังกำลังใจลุงพล
ต้องนะฮะ ก็เป็นวันที่สองแล้วของวันนี้นะครับ
อืม อืม มาเดินเล่นแถวริมสระนึกว่าจะคิดสั้น
ใช่ ไม่หรอก
อืมอืม คิดอะไรหรือเปล่าในใจ
ก็คิดว่า เออ เมื่อไหร่จะรวยสักทีนะ
อ๋อ เอาแค่พออยู่พอกินก็โอเคละมั้งเพราะว่า
เมื่อไหร่พ่อแม่จะสบายด้วย
อืม ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความกตัญญู
ครับผม
รู้คุณพ่อแม่นะแล้วก็ สู้เพื่อแม่เหมือนในช่องที่บอกว่าสู้เพื่อแม่ประมาณนั้น
ครับ ครับมาโอ้ ขาดหลายวันแล้วนะ การทำงาน <chuckles> ซูเปอร์แมน
อืม สู้เพื่อแม่ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ ผมเดี๋ยวก็กลับไปไลฟ์นะฮะ
อืม
เดี๋ยวจะคำชั่วโมง ชั่วโมงเหลือ หกร้อยกว่า
เหลืออีกกี่ชั่วโมง
หกร้อยกว่า
หกร้อย โอ้ยแป๊บเดียว
อ่า
ตดยังไม่หายเหม็นก็
อา
ผ่าน
นะฮะ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
หกร้อยชั่วโมง แป๊บเดียว
ครับผม
ของพี่เปิดช่องใหม่ยังคนติดตามยังไม่ถึงร้อยเลย
ก็ของพี่ก็
อืม
อา ขอให้มีติดตามเยอะๆแล้วกันนะครับ
อืม
ช่องใหม่
อืมช่องใหม่ ที ดับเบิลยู News ฝากเอฟซี
ครับ
ทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับที ดับเบิลยู News นะ
เอา โปรโมทให้หน่อย
อ่า อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดติดตาม ที ดับเบิลยู News นะครับ เกี่ยวกับข่าวการเมืองนะฮะ
คอการเมืองพลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ครับ ใครอยากรู้นะครับ
อ่า
อัปเดตนะครับ การเมืองเป็นอย่างไรของบ้านเราเนาะนะครับ
อ่า
ประเทศเรานะครับ
อ่า
อ่าที
บ้านบ้านเมือง
ดับเบิลยู News นะครับ
บ้านเมืองเราเป็นหลักเลย
ถูกต้องนะครับเนาะ
แล้วก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ ช่วยเหลือสังคม
ต้องนะครับ
เป็นกระบอกเสียงให้กับคนยากคนจนคนยากไร้
ครับ ที ดับเบิลยู News ครับ
อ่า
พร้อมแจกครับ
ใช่
แจกเงินนะฮะ
เอ้ย
<chuckles>
เอาอย่างนี้ก็คือ สดสดร้อนๆเลยก็คือช่องของ
อ่า
ที ซี Channel
ที ซี Channel นะ
ครบหนึ่งแสนซับจะทำเสื้อออกมาแจก
ครับ แจกนะครับ ไม่แจกเงินหรอก
สิบตัวแรกครับผม
ไม่แจกเงินหรอก
สิบตัวแรกไม่ไม่
เหรอ
สิบตัวแรกจะแจกเลยสิบตัวแรก
นะครับ
เอฟ ซี อยากได้แบบเสื้อผ้าแบบไหน
ครับ
ก็คือ ตั้งใจไว้ว่าจะทำเสื้ออ่าคอโปโล
ครับผม
แจก เอฟ ซี ก็อาจจะให้ เอฟ ซี ได้เข้ามาร่วมเล่นเกม
อ่านะครับ
สิบตัวแรกก็จะจะปักแบบนี้แหละ
แฟน อืม
ว่า ที ซี Channel แล้วก็โลโก้
นะครับ แฟนพันธุ์แท้ของ
ใช่
เอฟ ซี พันแฟนพันธุ์แท้ของ ที ที Channel นะฮะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ แสน sub เมื่อไหร่แจกนะครับ
อ่า
แจกเสื้อนะฮะ
แจก
เอฟ ซี
ใช่ จะทำมาก่อนสิบตัวแรก
เอาสีอะไร
ก็สีน้ำเงิน
อ๋อสีน้ำเงินนะฮะ
แล้วก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สี สีดำ
อ๋อสีดำ
ที่แบบว่ามันสามารถออกได้ทุกงาน
อ่าผมขอสีดำนะฮะ
โอเค
ขอไว้ก่อน
โอเค คุณต้องมาเข้ามาร่วมเล่นเกมกับ
อ่า
พี่
ไม่ไม่ผมผมไม่เล่นเกมได้ไหมผมขอสีดำอย่างเดียว
น้องน้องพูดต้องมาเล่นเกมพี่ ต้องเล่นต้องเล่น
อย่างเดียวเลย
ต้องเล่นไม่ได้ต้องเล่น
เหรอ
เออ
อ๋อ
เออต้องเล่น เพราะว่าการที่มาเล่นเกมก็คือ
ครับ
เพื่อว่าให้มีส่วนร่วม
ครับ
ในช่องอ่าจะได้สนุกสนาน เกมก็ไม่ยาก ตอบได้ เป็นเกมที่ง่ายๆ
ครับผม
โอเคเนาะ
โอเคครับผม
ก็นี่แหละครับ ก็เราก็มาอยู่ที่บริเวณสระน้ำหลังบ้านบ่าวหอมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
พี่บ่าวหอมไป
โอเคครับ
ไปดำเนินเรื่องอ่าไปเป็นตัวเอกให้พี่วันนี้
เหรอ อ่ะ
อันนี้ให้แมงทับพลูเป็นพระเอกนะครับผม ผมก็จะเป็นตากล้องให้กับแมงทับพลูเนาะเอ้าของแมงทับพลูไอ้กองทัพพลูไม่ได้ถ่ายแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะเสร็จแล้วเนาะอ่ามา อ่านี่ครับ วันนี้ทัพภูพามาเยี่ยมบ้านของพี่บ่าวหอมสุริยันนะครับผม อ่า อันนี้ให้แมงทับพลูให้ทัพภูเป็นพระเอกนะครับผมอ่าคุณจะพา อ่า เอฟ ซี ไปไหน
ไปหน้าบ้านนะฮะเอฟ
อ๋อ หน้าบ้าน
ซี ว่าเมื่อวานที่เราหลงมา มันเป็นแบบว่า
อ่า
เออ มาเส้นไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า เมื่อวานนี้ มาช่วงถึงประมาณกี่โมง
อ่า ผมถึงประมาณสักหกโมงกว่า
หกโมงกว่า
อ่า
ออกจากออกจากออกจากหน้าศาลนะ
ใช่
อืมเอาแล้วมายังไง
ที่แรกเส้นเนี้ยมันเป็นสองเส้นใช่ไหมที่ออกไปเข้ามา
อ่า เออ
แล้วผมก็จะหลงไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม ย้อนแสงนิดนึง
หลงหมู่บ้านสุขสำราญ
อ่า
นะครับ ผมก็เลยถามชาวบ้านแถวนั้นคนหนึ่งว่า
อ่า
เออ ขี่ตรงไปแล้วจะเจออย่างเงี้ย
อ่า พี่น่ะ เห็นเราน่ะ
อ่า
มาจอดตรงหน้าป้ายตรงนี้แล้ว แต่พี่แต่เราจำเข้าทางเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ที่แรกนะผมจอดอยู่ตรงเข้าทางเข้ามาแล้ว
เออ
แล้วผม
ก็นั่นแหละ
ทางเลี้ยวมันเลี้ยวไง เลี้ยวมาอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละแล้วแล้วแล้วทำไมไม่จำทางเข้าปากทางเข้าไม่ไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
จำปากทางเข้าไม่ได้เหรอ
ในตอนที่เลี้ยวเข้ามา เออ แน่ใจว่าถูกไหม
เพราะว่าพี่จำได้ตรงป้ายตรงนั้นมันจะเด่นที่สุดแล้ว
อ่า
อืม
มันจะเลี้ยงเลี้ยวทางเข้าหมู่บ้านผมตรงมาเรื่อยๆมันก็ทางเลี้ยวเข้ามา
อ่า อืม
เลี้ยวแรกมันคงไม่ใช่แล้วไง
อืม เอาแล้ววันนี้เราจะไป ให้กำลังใจลุงยังไงวันนี้
ก็มอไซค์เหมือนเดิมนะฮะ
อ๋อครับ
ไปนั่งไลฟ์สดที่นั่น
นั่งไลฟ์สดที่นั่นเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนเนาะ
ครับผม
ก็ขอให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี
ต้องครับคดีหมดจด
แล้วก็ขอให้ อ่า ก็คือเราไม่สามารถที่จะ พูดอ่าก็เรียกว่าชี้แนะหรือ
ใช่
หรือถ้าเราพูดมากกว่านี้ก็เหมือนเราไปหมิ่นประมาทศาลเนาะ
ถูกต้องเก่งกว่าศาลอีกไม่ใช่นะฮะ
เราจะไม่พูด ใช่ครับผม
อ่า
แล้วก็ก็ขอให้ เราเชื่อมั่นใน การในที่อัยการตัดสินเนาะ
ตัดสินของศาล นะครับ
อ่า ว่า ลุงก็จะสามารถผ่านพ้นในจุดนี้ได้แล้วก็ประสบ
ครับผม
ก็คือเป็นคนที่บริสุทธิ์ขาวบริสุทธิ์
ศาล ครับ ไม่อันนี้คือว่าศาลน่ะ
นะ
มันจะมีทนายเพื่อนี้อยู่แล้วใช่ไหมระวังรถให้ก่อน
เออใช่ อ่า โอเค
ก็จะมีทนายอะไรต่างๆคำตัดสินของศาลนะครับเป็นธรรมที่สุดแล้วนะฮะ
อืม ใช่
นะครับ
ก็เราก็พูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้เนาะเพราะว่ามันอยู่ในชั้นของการพิจารณา
ต้องนะ
ของศาล
คดีอ่าฮะนะครับ
นะถ้าเราพูดมากไปก็เหมือนเราไปหมิ่น หมิ่นศาลเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับก็ขอขอบคุณน้องแมงทับกูนะ
อ่าไม่มีแมง
เอ้ย <laughs> ขอบคุณทับกูนะครับทับกู
ครับผม
Channel นะ
ครับ
อ่าก็ที่ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ต้องขอบคุณทับภูที่เลี้ยงข้าวพี่นะ
ครับมือหนึ่ง
ก็ อร่อยมากกินข้าวอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยเลย
ครับ
นะ ก็ยังไงเราก็จะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกเนาะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ก็เราก็ พี่จะทำคอนเทนต์ในเรื่องของอ่าหนังหนังสั้น
หนังสั้นนะ
อยากจะทำหนังสั้นเหมือนกัน
อ่าคิดบทมาก่อนพี่ต่อ
เออเนาะ
อ่าฮะ
เราอาจจะ ทำหนังสั้นแล้วก็คนหนึ่งเดินกล้องคนหนึ่งก็ เป็นตัวเดินเรื่องอาจจะเป็นหนังสั้นที่เป็นคติสอนใจประมาณนั้นนะ
ครับ สั้นๆเล็กๆแปดนาทีก็ได้แล้วนะ
อ่า ใช่ ก็น่าจะโอเคนะ
ครับผม
ถ้าเรา เราทำคอนเทนต์ดีๆแล้วแบบมีคนเข้ามาดูนี้เราก็สามารถอยู่ได้นะ
ถูกต้องมีเงิน
อ่า
มีเงินซื้อข้าวกินไปมือๆได้นะครับ
อ่า
เอฟ ซีนะครับ
ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณน้องแมงทับภูอีกครั้งหนึ่ง
อ่าไม่มีแม้
เอ้ยขอบคุณทัพภูอีกครั้งหนึ่ง
อ่าครับผม
อ่าขอบคุณที่เลี้ยงขอบคุณที่ อ่าเรียกว่าเป็นเจ้ามือใน ค่ำคืนนั้นเนาะ
อ่า
แล้วก็ขอขอบคุณ
กับข้าวมื้อนึง
กับข้าวมือนั้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็ ฝากอะไรกับอีกซีไหม
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพภู Channel และซูเปอร์แม่ Channel ครับขอบคุณมากครับผม
ช่องพี่ด้วย
แล้วก็ ที ซี Channel แล้วก็ ที ดับเบิลยู New นะฮะขอบคุณมากครับ
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผม